สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่นค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนจะพามาดูรุ่น 4 ประตู XLT นะคะตัวนี้ราคา 857,000 บาทค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่งอะไรให้บ้างค่ะ ที่ใส่ให้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะมีไฟ 3 จุดให้ตรงกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ FORD เนี่ยจะเป็นสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ให้เข้ากับสกู๊ปนะคะสกู๊ปหน้าสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะเป็นตัวม้าค่ะตัดดำด้านนะคะไฟเป็นไฟมาสแต้งค่ะวิ่ง3 step เรียงนะคะแล้วก็มีไฟ daylight นะคะในตามไฟนะคะเป็น red eye ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นซุ้มล้อ6นิ้วนะคะเป็นแบบหมุดนะคะ อย่างนี้เลย6นิ้วนะคะเพื่อให้เข้ากับแม็กนะคะ และเข้ากับแม็กเข้ากับยางค่ะยางเป็นของมอนเตอร์นะคะ ยางเป็นซีรีส์ยางเป็น265/70 R16 นะคะแม็กเป็นขอบ10แม็กเป็นขอบ16ค่ะขีดแดงแบบนี้นะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ ข้อแก้มนะคะเป็นแบบดำด้านนะคะซึ่งแอนก็ใส่ให้เหมือนกันนะคะข้อเป้ามือจับนะคะแล้วก็กันสาดแล้วก็ราวหลังคาเป็นสีดำด้านนะคะสติกเกอร์นะคะลูกค้า request เป็นสีแดงอย่างนี้เลยค่ะ เป็นชื่อลูกค้านะคะ แล้วก็มาด้านข้างนะคะ roll bar เป็นของ TTY นะคะออฟโรดนะคะเป็นขายาวจ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3กันที่ roll bar ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ไฟนะคะไฟท้ายจะเป็นแบบปีกผีเสื้อนะคะวิ่งเป็น step เรียงแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนท้ายมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นเซ็นเซอร์4จุดนะคะก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ ที่อันดับแรกนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังเดินด้ายสีเทานะคะแล้วก็มาที่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะฝั่งขวามือของคนขับนะคะจะเป็น cruise control ค่ะด้านบนจะเกี่ยวกับหน้าจอด้านหน้าของคนขับนะคะแล้วก็มาที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือของคนขับนะคะจะเป็น ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอ8นิ้วค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะตัวนี้มีไฟผ่าหมากให้ด้วยนะคะแล้วก็มาที่เกียร์ค่ะเกียร์เป็น6 speed นะคะ160แรงม้า385แรงบิดค่ะ มาที่ด้านข้างของ ขวามือของคนขับนะคะก็จะเป็นพับกระจกนะคะแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยค่ะมีไฟส่องท้ายกระบะแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะไฟจะเป็นแบบหมุนเอานะคะจะมีปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟแล้วก็ไฟออโต้ค่ะแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงที่หน้าจอของ หน้าจอให้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะที่เราดูกันนะคะชุดแต่งคันนี้นะคะสวยงามมากเลยใช่ไหมคะยังไงลูกค้าสนใจติดต่อโทรหาแอนนะคะ0989625166นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งหาลูกค้าถึงบ้านด้วยนะคะแล้วก็ทางแอนเนี่ยไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งลูกค้าเองนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ